ก่อนรับชม อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ Family Club ของเราก่อนนะครับ อ๋อ สวัสดีครับพี่หน่อย
ครับสวัสดีครับ
เออพี่หน่อย ทั้งหมดนี่ที่พี่หน่อยแช่ไว้มันคืออะไรครับ
อ๋อครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ฟอกหนังสัตว์นะครับ แต่ว่าแอเรียทั้งหมดเนี้ยเป็นพื้นที่ทำงานของพี่เลยนะครับ ก็มีทั้งงานปั้นงานหล่อพิมพ์ งานทำหุ่นนะครับ งานเลาะหนังนะครับ แล้วก็งานฟอกหนังนะครับ ก็จะทำอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลย
เจ๋งมากแต่ว่าใหญ่แบบ
ครับ
ใหญ่มาก
นอกจากห้องทำงานเราเพียงมีด้านนี้เป็นตู้แช่นะครับ มีทั้งตู้แช่ธรรมดาแล้วก็แบบฟรีซฟรีซแข็งเลยนะครับลบสิบแปดองศา มีตู้ลบกับตู้สี่องศาครับ สองตู้เป็นสัตว์ที่เรายังไม่ได้ทำครับ ก็จะฟรีซตู้หนึ่งนะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่เราจะออกมาเนี่ยก็เอามาละลายที่ตู้สี่องศาก่อนนะครับ แล้วก็ออกมา
อันนี้คืออะไรครับ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นส่วนที่ที่เหลือจากการเอาเกลือไปเขาเรียกว่าพอกหนังนะครับ
อ๋อ
คือหนังสัตว์ที่ต้องมาฟอกเนี่ยต้องผ่านกระบวนการเอาเกลือมาหมักนะครับสิบสองชั่วโมงนะครับ เพื่อรักษาสภาพไม่ให้เน่านะครับ ถึงเอาลงน้ำยาได้
แล้วอันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้เป็นหนึ่งในขั้นตอนของการสตาร์ฟสัตว์ครับ เราเอาโครงกระดูกในส่วนของขานะครับ แล้วก็กระดูกเชิงกรานของสัตว์นะครับ มาหมักเกลือนะครับ เพื่อให้ให้ไม่เน่าแล้วเราเดี๋ยวเราไปขึ้นโครงครับ
อันนี้คือหนัง
อันนี้เป็นหนังหนังสัตว์ครับที่ที่ฟอกไว้เหมือนกันนะครับ อันนี้แยกไว้ อันนี้ก็คือเตรียมที่จะคุมหุ่นแล้ว ก็มาต้องผ่านกระบวนการอีกสองขั้นตอนนะครับ
แล้วอันนี้คือส่วนของไหนของสัตว์ครับ
อันนี้เป็นหุ่นของพยูนครับทำจากโพลียูรีเทนโฟมครับ ก็จะมีน้ำหนักเบานะครับ อันนี้เป็นที่นิยมมากในต่างประเทศ ต่างประเทศก็ใช้โพลียูรีเทนโฟมในการทำหุ่นเหมือนกันครับ วัสดุที่ใช้สตาร์ฟสัตว์ ถ้าเป็นนกเขาก็จะใช้เป็นฝอยไม้นะครับ ก็จะเป็นฝอยไม้นะครับ
ปล่อย
แบบนี้นะครับ เล็กๆ เอามาปั้นนะครับ ให้เป็นตัวโดยใช้เชือกพันนะครับ ก็จะเป็นตัวนะครับ บางตัวเนี่ยถ้าตัวแข็งๆนะครับ หรือว่าโครงร่างแข็งก็จะใช้สำลีต่อมานะครับ ก็บางตัวอาจจะใช้เป็นขี้เลื่อยผสมกาวนะครับทางนี้
ขี้เลื่อย
ใช่แล้วอันสุดท้ายเนี่ยก็คือโพลียูรีเทนโฟมนะครับที่ใช้ทำตัว อันนี้ก็จะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ นิยมใช้และสัตว์ใหญ่ก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อกี้พี่ทิ้งท้ายว่าพี่ได้ทำขั้นตอนการสตาร์ฟตัวเงินตัวทองเอาไว้นะครับ ทีนี้พี่มีอยู่หนึ่งตัวนะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยเราใส่ถุงมือก่อนครับ
โอเค
อ่ะนี่ครับถุงมือ ดึงให้ตึงๆเลยนะครับ
ทำไมต้องใส่ถุงมือก่อนที่จะไปจับครับ
แต่ว่าค่อนข้างมีกลิ่นของไขมันเนี่ยครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยเนาะ ครับถังนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสัตว์เลื้อยคลานที่พี่ทำเอาไว้เนาะก็จะมีทั้ง งูแล้วก็ที่พี่บอกครับตัวเงินตัวทองนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่ประสบอุบัติเหตุเนาะรถรถชนนะครับ
เวลาเลาะ กระดูกออกจากหนังนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ก็ครึ่งวันนะครับประมาณครึ่งวันสองคนช่วยกันนะครับ
แหละ
ครับก็เลาะจนหมดเลย
เราต้องทำอะไรกับมันก่อน
ถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปเราก็เอาไปฟรีซก่อนนะครับเพื่อฆ่าเชื้อโรคบางตัวได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนมเนี่ยก็ ฆ่าเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าได้ที่ลบสิบแปดองศา แช่ทิ้งไว้ประมาณสามวันหลังจากนั้นนะครับก็ออกมาทีนี้ขั้นตอนการเลาะนะครับก็ละลายแล้วก็ผ่าท้องแล้วก็กรีดเวลาเราจะกรีดนะครับเราก็ต้องดูว่าตรงไหนที่มันหลบสายตาเพราะฉะนั้นเวลาเราสัตว์สตาฟที่เอาไปโชว์อยู่เราก็จะไม่ค่อยเห็นรอยเย็บเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นรอยที่เราซ่อนเอาไว้อันนี้ก็พอเราหมักเกลือใช่ไหมครับเอาเกลือพอกแล้วก็เอามาแช่น้ำยานะครับน้ำยานี้ทิ้งไว้ได้นานมากนะครับแต่ปกติแล้วถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานเราก็ทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับหรือสิบห้าวันก็ได้นะครับอย่างเร็วสุดจุดสังเกตนะครับเราจะสังเกตดูที่หนังนะครับ
เออ
ถ้าหนังมีลักษณะเป็นสีขาวนะครับ ขาวแบบแบบนี้นะครับก็แสดงว่าน้ำยาซึมเข้าไป ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าน้ำยาซึมเข้าไม่หมดเนี่ยเวลาเราสตาร์ฟครับมันจะทำให้เกล็ดหรือว่าตรงนี้หลุดน้ำยาจะซึมเข้าไม่สมบูรณ์ นี่เป็นงู
พูด
งูอนาคอนดา
โอ้พี่เจอมาดูกันไหม งูอนาคอนด้าเลยนะ
อะไรนะ
มันเกิดอ่ะก็ดูงูอนาคอนด้า
อืม
อันนี้ยาวกี่เมตรคะเนี่ย
สามเมตรนะครับกับสามเมตรกว่า
อ่ะถ้าตื่นเต้นมากแต่ว่าถ้าจะตาย
หลังหลังจากที่เรา ฟอกไปแล้วนะครับเราก็จะไปแช่น้ำยาอีก สองสาม ขั้นตอนขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือเราจะคืนความชุ่มชื้นก็คือใส่ไขมันเทียมลงไปใส่ทิ้งไว้สิบสองชั่วโมงครับเพื่อให้น้ำยาฟอกหนังครับจะไปดึงพวกไขมันเนี่ยออก เวลามันแห้งมันจะกรอบเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเติมไขมันเข้าไปเพื่อให้หนังเนี่ยค่อนข้างมีความนุ่ม
ไขมันเทียมนี่คืออะไรคะ
นะครับ ไขมันสังเคราะห์ขึ้นมาครับละลายน้ำได้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ พอหลังจากนั้นเราไปปั่นปั่นหมาดให้แห้งนะครับแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหลังจากนี้เราก็จะไปปั้นหุ่นทำหุ่นให้เสร็จทำหุ่นเสร็จก็เอาหนังมาคลุมพอทิ้งไว้แห้งอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับกว่าหนังตัวเงินตัวทองจะแห้งสนิทดี
หนึ่งเดือนเลย
พอหลังจากหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็แต่งเขาเรียกว่ารอยแผลอาจจะมีวิธีการแต่งเก็บสีครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการสตาร์ฟก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน
อ๋อ พี่หน่อยคะแล้ว สัตว์ที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ได้มายังไงคะ
ครับเราได้รับบริจาคมาจากหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนนะครับบริจาคให้พิพิธภัณฑ์นะครับเราก็มีหนังสือมอบให้นะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองยิ่งถ้าเป็นสัตว์ป่าบ้านเราอะครับไม่ใช่สัตว์ป่าต่างประเทศเนาะก็มีสถานภาพตามกฎหมาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอยู่ดีๆเราจะไปเอ่อไปล่าเขาเอามาสตาฟเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดนะครับคือเขาต้องเสียชีวิตแล้วถึงเราถึงเอามาสตาฟครับ
อ๋อ
อาเธอก็นึกว่ายังไม่เสียชีวิตแล้วก็เอามาซาบเลย
การที่จะเป็นนักสตาฟสัตว์นี่คือเราต้องเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
สิ่งแรกเลยเนาะเราต้องรักสัตว์นะครับหรือว่าทำความรู้จักกับสัตว์หลายๆชนิดเพราะว่าการสตาฟสัตว์ต้องศึกษาสรีรวิทยาของเขาครับแล้วก็พฤติกรรมในธรรมชาติเยอะๆนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยงานสตาฟยังเกี่ยวข้องกับการเลาะหนังสัตว์นะครับต้องสัมผัสสัตว์นะครับแล้วก็ดูในเรื่องของอวัยวะต่างๆของสัตว์นะครับก็อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าบางอย่างถ้าเราผ่าผิดที่ผิดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้สัตว์สตาฟเราไม่สวย
สนใจ แต่ว่าอาเธอร์ จะไม่ยอมมาดมกลิ่นแบบนี้นะเพราะว่าเหม็นมาก
เราอนาคตหนูอยาก เป็นนักสตาฟสัตว์ไหม
พี่หน่อยครับ อาเธอร์ขอตัวไปทำใจก่อนนะครับ
ครับ ครับ
รอให้อาเธอร์โตก่อน
<laughs>
อาเธอร์ไปไหนกลับมาก่อน แหมแล้วไหนวันนี้บอกมีว่าอยากเป็นนักสตาฟสัตว์ แล้วดูสินั่นพี่หน่อยวันนี้
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ความรู้ตุลกับอาเธอร์อะค่ะ
ครับ ครับ
แบบ
ยินดีครับ
ประทับใจมากๆวันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นกับทุกอย่างค่ะขอบคุณมากสวัสดี
ครับผม ครับสวัสดีครับ
คอยติดตามพวกเรา เอ็น เอส เอ็ม Family ครับทางช่อง เอ็น เอส เอ็ม Thailand และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วทุกคนจะได้รู้เรื่องราว วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นว่า สนุกง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ